หวัดดีนะคะเพื่อนๆหวัดดีวันที่สองของการเดินทาง camping นะคะเพื่อนๆ วันนี้เรา move camp แล้วนะคะเพื่อนๆ เราจะไปที่เราจองสถานที่จอดมอเตอร์โฮมนะคะ เพื่อที่จะไปจอดมอเตอร์โฮมเพื่อจะได้มีน้ำมีไฟใช้นะคะเพื่อนๆ นี่ก็คือเป็นเส้นทางที่ปูใช้เดินทางกันนะคะ โอ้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 บนบุกถนนเป็นลูก เป็นหลุมเป็นบ่อนะคะเพื่อนๆ นี่นะคะ ธรรมชาติสวยค่ะเพื่อนๆ เราขึ้นมาบนเขานะคะขับขึ้นเขากัน แล้วก็เมื่อคืนนี้นะคะเพื่อนๆ เราก็มีอุปสรรคกันเล็กๆน้อยๆนะคะ เพราะว่าเราใช้มอเตอร์โฮมนี้ครั้งแรกนะคะ อุปสรรคของเราก็คือห้องน้ำนะคะเพื่อนๆ ห้องน้ำมันคลอกก็คือมันตันนะคะ เราก็ยังไม่รู้สาเหตุนะคะ ว่าเราจะแก้ไขแบบไหน อันที่สองก็คือเตียงนะคะเพื่อนๆ เตียงและหรือที่นอนนะคะ ที่เราใช้นอนนะคะ มันนิ่มเกินไปค่ะเพื่อนๆ มันนิ่ม ปูกับเคนไม่ชอบที่นอนนิ่มนะคะเพื่อนๆ ชอบที่นอนแข็ง ปูกับเคนกะว่าถ้าเรากลับไปรอบนี้นะคะ เราจะซื้อที่นอนใหม่นะคะ เพราะว่านี่มันนิ่มเกินมันเหมือนกระทะค่ะ พอนอนลงไปมันจะบุ๋มแล้วปูขยับตัวไม่ค่อยได้นะคะ ปูก็เลยไม่ชอบที่นอนนิ่มนะคะ ปูชอบที่นอนแข็งมากกว่า เวลาเราพลิกตัวหรืออะไรมันสะดวกสบายนะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆคะตอนนี้เรามาถึงอ่าเมืองที่ชื่อว่ารินคอนซิตี้แล้วนะคะเพื่อนๆ เมืองนี้นะคะจะมี outlet นะคะอยู่นะคะ ก็คือ outlet นี่ก็คือเป็นอ่า shopping mall นะคะ แต่ว่าเมืองนี้เราซื้อของไม่ต้องเสียภาษีนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวถ้าปูมีเวลาปูจะพาเพื่อนๆนะคะ มาช้อปปิ้งที่ outlet นะคะ มาซื้อของกันค่ะเพื่อนๆ มันเป็นห้างนะคะ ห้างอ่าไม่ถึงกับใหญ่มากนะคะเพื่อนๆ แต่ว่ามันดีอย่างหนึ่งคือไม่เสียภาษีนะคะเพื่อนๆ นั่นนะคะเพื่อนๆทางด้านฝั่งซ้ายนะคะ ก็คือเอาเลทนะคะเดี๋ยวปูจะพาเพื่อนๆมาหาซื้อของกันนะคะ แต่ตอนนี้เราไปที่จอดมอเตอร์โฮมกันก่อนนะคะเพื่อนๆไปจอดมอเตอร์โฮมให้เรียบร้อยหลังจากนั้นเราค่อยเอารถจี๊ปออกมา อ่า ท่องชมเมืองเขานะคะเพื่อนๆรถใหญ่ เดินทางลำบากค่ะเพื่อนๆหาที่จอดลำบากเราต้องเอารถจี๊ปออกมานะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆคะนี่นะคะ ใกล้ถึงที่พักของปูกันแล้วนะคะข้างล่างนะคะเพื่อนๆข้างล่างนะคะ เดี๋ยวปูจะให้เพื่อนๆดูอีกฝั่งหนึ่งนะคะ นี่นะคะ ทะเลนะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆคะตอนนี้นะคะ ปูถึงที่จอด มอเตอร์โฮมเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่นะคะ ก็คือเราจะทำการ ต่อน้ำแล้วก็ ต่อไฟเข้ากับ รถมอเตอร์โฮมของเรานะคะ เพื่อนๆ อันนี้ก็คือจะเป็น มิเตอร์ที่ต่อไฟนะคะ เพื่อนๆเขาก็จะมีปลั๊กให้เรานะคะ พร้อมกับสวิตช์นะคะนี่นะคะ ส่วนน้ำ ส่วนน้ำก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ เพื่อนๆนี่นะคะ นี่ก็คือก๊อกน้ำนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาปลั๊กนะคะ ต่อเข้ากับ อ่ารถบ้านของเรานะคะ โทษนะคะ เพื่อนๆ นี่ค่ะ ส่วนไอ้ท่อตรงนี้นะคะ เราก็จะเอาต่อเข้ากับไอ้ น้ำทิ้งน้ำเสียของเรานะคะ ก็คือน้ำที่เราล้างหรือน้ำที่เราอาบน้ำ หรือน้ำจากห้องน้ำนะคะ ก็คือท่อเดียวกันนะคะ แต่เราก็จะต่อจากรถนะคะ ที่รถเราก็จะมีระบบแยกน้ำเสียก็คือ จะเป็นน้ำจากห้องน้ำแล้วก็น้ำจากที่เราอาบน้ำหรือน้ำจากที่เราล้างของ มันก็คนละ คนละเอ่อคนละท่อนะคะ แต่เวลาเราจะเลนนะคะ ก็คือเราจะมาต่อ ทิ้งที่เดียวกันตรงนี้นะคะเพื่อนๆ ตอนนี้นะคะ เคนกำลังเอาปลั๊กไฟนะคะ ต่อ มันไม่ต้องต่ออะไรมากค่ะเพื่อนๆ เพราะว่ามันมีปลั๊กเรียบร้อยแล้วนะ เพียงแต่ว่าเราจะเอาปลั๊ก ของรถเราอะนะคะ เสียบเข้ากับ แปลง หม้อแปลงที่เขามีไว้ให้เราอะค่ะ หม้อไฟค่ะ นี่นะคะ ต่อเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อง่ายค่ะเพื่อนๆ แค่เสียบเฉยๆนะคะ ส่วนตัวนั้นก็คือเคนกำลังจะเอา ก็เรียกว่าสายท่อท่อน้ำทิ้งนะคะ ท่อน้ำเสีย เดี๋ยวปูจะพาเพื่อนๆเข้าไปดูใกล้ๆนะคะ นี่นะคะเพื่อนๆ เลนน้ำ
I don't know what's gonna happen here.
เอ่อ
Black.
อ๋อ you can look
This is your toilet. This is your shower water.
I think so. อันนี้ก็คือจะเป็นสองท่อนะคะ เพื่อนๆ ปูกับเคนยังไม่ยังไม่รู้ได้นะคะ ว่าท่อใหญ่นี้ก็คือจะเป็นท่อจากส้วม ส่วนท่อน้อยก็คือจะเป็นท่อจากห้องน้ำนะคะ เพื่อนๆ เราจะลองกันนะคะ
Thank God.
เพราะว่าอันนี้ก็คือเป็นครั้งแรกที่ปูกับเคนใช้รถคันนี้นะคะ เราจะต้องเรียนรู้ค่ะเพื่อนๆ เรามา adventure ค่ะ เรามาผจญภัยกันนะคะเพื่อนๆ วันนี้ปูกับเคนมาผจญภัยอีกวันหนึ่งค่ะ เป็นวันที่สอง เขาจะมีปั๊มให้เรานะคะ เพื่อนๆ เวลาเราจะดึงน้ำเสียตรงนี้เราจะดึงปั๊มออกมานะคะ ชักมันออกมา เวลาเสร็จแล้วเราก็ดันมันเข้าไปนะคะ แล้วเราก็จะเปลี่ยนดันตัวนี้ออกมา แล้วก็ดันเข้าไปเหมือนกันนะคะ เพื่อนๆ เวลาเราจะทิ้งเราจะดันออกมานะคะ ดึงออกมาค่ะเพื่อนๆ ดึงออกมานะคะ ดึงตัวนี้ออกมานะคะ แล้วน้ำทั้งสองนะคะ ก็จะมารวมอยู่ท่อเดียวกัน แต่ว่าระบบอ่ะ การเปิดปิดอ่ะเขาก็จะมีแยกให้เราอ่ะนะคะ เพื่อนๆ แล้วมันก็จะไหลมาตามท่อนี้นะคะ เพื่อนๆ ตามท่อข้างล่างเนี่ยค่ะ เนี่ย นี่นะคะ ตามมาตามมาตามมา แล้วก็จะมาลงท่อเดียวกันตรงนี้นะคะ เพื่อนๆ นี่ค่ะ ตอนนี้เราเอาจิ๊บออกแล้วนะคะ จิ๊บออกแล้วนะคะ พอ เราเอาจิ๊บออกเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะใช้จิ๊บนะคะ เวลาเราเดินทางไปไหนนะคะ เพื่อนๆ ตอนนี้เคนกำลังจะต่อน้ำ เข้ากับรถบ้านนะคะ นี่นะคะ จะหมุนต่อแบบนี้นะคะ เพื่อนๆเนี่ยค่ะ แล้วเราก็จะมาต่อฮุก เข้ากับนี่นะคะเพื่อนๆเขาจะมีให้เรานะ Careful. Yeah.
First time we ever do any of this.
เคนบอกว่าครั้งแรกนะคะ ครั้งแรกที่เราลองใช้แล้วเราลองต่อทุกสิ่งทุกอย่าง กับรถคันนี้นะคะเพื่อนๆ ตอนนี้เคนกำลัง ทดลองเปิดน้ำอยู่นะคะ พอเราเปิดน้ำนะคะเพื่อนๆ น้ำก็จะเข้าไปในแท้งนี้นะคะ เราก็จะสามารถใช้น้ำในรถบ้านได้อย่างปกตินะคะ ก็คือเหมือนบ้านเลยนะคะเพื่อนๆ เพียงแต่ว่าเราต้องรู้วิธีการต่อทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ เราต้องเรียนค่ะเพื่อนๆ ครั้งแรกนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างต้องเรียนรู้ค่ะ ถึงเราจะเคยมี ถึงเราจะมีรถคลาส C อยู่แล้วนะคะ แต่ตอนนี้เราก็มาเรียนรู้คลาส A ค่ะ
Let's go see.
เคนบอกว่า
I'm gonna go fish out the toilet.
เคนบอกว่าเดี๋ยวตอนนี้เขาจะขึ้นไป อ่า ไป fix นะคะ ไปซ่อม toilet นะคะเพื่อนๆ นี่นะคะเพื่อนๆบริเวณที่จอด อาร์ วี ที่ปูมาจอดกันวันนี้นะคะ ก็จะมี หลากหลาย รถบ้านนะคะเพื่อนๆ มีทั้ง camper นะคะ มีทั้งคลาส A เหมือนของปูแต่ใหญ่กว่านะคะเพื่อนๆ นี่นะคะ นี่ก็คือจะเป็น camper ขนาดใหญ่นะคะ มีเยอะค่ะเพื่อนๆ มีหลายรูปแบบเลยนะคะ ตอนนี้นะคะก็จะเป็นคลาส C นะคะ ที่จอดอยู่ข้างๆรถปู ใหญ่มากค่ะ น่าจะใหญ่ยาวคล้ายๆเท่ากับรถปูนะคะ ตอนนี้นะคะเพื่อนๆ ปูกับเคนก็ได้ ทำการ ซ่อมแซมส่วนที่มันมีข้อบกพร่องนะคะ เรียบร้อยแล้ว แล้วตอนนี้เราก็ สไลด์เอาเรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อนๆเห็นไหมคะ มันจะดูกว้างมากเลยนะคะ เหมือนเหมือนบ้านหนึ่งหลังนะคะ เพื่อนๆ มีครัวนะคะ นี่นะคะ ครัว นี่ก็คือครัวนะคะ คิทเช่น ส่วนตรงนี้นะคะ ก็จะเป็น โต๊ะทานข้าวนะคะ โต๊ะนั่งกินข้าวนะคะ เพื่อนๆ เดี๋ยวปูจะพาเพื่อนๆ เดิน ดูนะคะ นี่นะคะ นี่ก็คือโต๊ะ ทานข้าว แล้วก็ส่วนนั้นก็คือจะเป็นโซฟา เหมือนเป็นห้องรับแขกกันนะคะ ห้องนั่งเล่นนะคะ ตรงช่วงนั้นนะคะ แล้วเราก็จะนั่งดูทีวีนะคะ เพื่อนๆ ตรงคอนโซลหน้านะคะ เห็นไหมคะ พอเราสไลด์เอาเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกอย่างจะกว้างมากเลยนะคะ เพื่อนๆ เห็นไหมคะ กว้างเลยค่ะ แล้วเราก็จะมีพื้นที่ใช้สอยเยอะเลยนะคะ ส่วนตรงนี้ก็จะมีโซฟานั่งหน้าระเบียง หน้าประตูนะคะ นั่งมองข้างนอกนะคะ ตรงนี้ก็ เป็น kitchen นะคะ ถ้าเราจะทำอาหารเราก็สามารถทำได้ในรถบ้านนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างพร้อมนะคะ เพื่อนๆ แล้วนี่ก็คือตู้เย็นของเรานะคะ อันนี้ทางโซนนี้นะคะ เพื่อนๆ ก็จะเป็น ช่องฟรีซนะคะ เพื่อนๆ เห็นไหมคะ มีที่เก็บอาหารเยอะแยะเลยค่ะ นี่ก็คือจะเป็นช่องฟรีซของเรานะคะ ห้องฟรีซ ส่วนอีกฝั่งนึงนะคะ ก็คือจะเป็น refrigerator ก็คือห้องแช่เย็นปกตินะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะ refrigerator ของเรา วันนี้นะคะ ทั้งตั้งแต่ปูมาจอดที่แคมป์นี้ปูก็ทำความสะอาดแล้วก็ fix ก็คือซ่อมแซมส่วนที่มันมีปัญหานะคะ เพื่อนๆ ในห้องน้ำแล้วก็ toilet นะคะ จนสำเร็จนะคะ เพื่อนๆ นี่นะคะ ห้องห้องส้วมเรานะคะ นี่ค่ะ ห้องส้วม ก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้นะคะ เราซ่อมแซมได้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ น้ำชักโครกสามารถ ไม่ตันแล้วนะคะ มันไม่ตัน ตอนแรกมันตันนะคะ พวกปูก็ทำการซ่อมแซมมันจนมันใช้ได้ปกติแล้วนะคะ แล้วก็ ตรงกันข้ามนะคะ เพื่อนๆ นี่นะคะ ก็จะเป็น อ่างล้างมือซิงค์ล้างหน้านะคะ สิ่งต่างๆนะคะ เพื่อนๆ นี่ก็คือกระจก แล้วก็กระจกตรงนี้ก็คือจะเป็นตู้เก็บของนะคะ นี่นะคะ เพื่อนๆ ก็ยังไม่ค่อยมีอะไรมากนะคะ ปูไม่อยากจะเอาของมาไว้เยอะนะคะ เพราะเราไม่ได้ใช้ตลอดนะคะ เพื่อนๆ นี่ก็ยังว่างอยู่นะคะ แล้วก็ ตรงโซนนี้นะคะ ก็จะเป็นห้องอาบน้ำนะคะ เพื่อนๆ เห็นไหมคะ shower room นะคะ ห้องใหญ่ค่ะเพื่อนๆ กว้างนะคะ แล้วส่วนเวลาเราอาบน้ำนะคะ เพื่อนๆ หรือเราจะทำธุระส่วนตัวนะคะ ตรงนี้นะคะ ตรงข้างประตู เออข้างตู้เย็นนะคะ มันก็จะมีประตูเลื่อนปิดเลื่อนเปิดได้นะคะ เพื่อนๆ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ นี่นะคะ เนี่ยค่ะ เราก็จะปิดปิดได้นะคะ เป็นห้องส่วนตัวได้อีก เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ มันปิดได้นะคะ ก็จะกว้างนะคะ สมมุติถ้าเกิดเราต้องการ อ่า ห้องที่มันกว้างนะคะ หลังจากที่เราทำภารกิจอะไรของเราเสร็จแล้วนะคะ เราก็เปิดประตูตรงนี้ออกมานะคะ เพื่อนๆ เห็นไหมคะ เราก็จะเจอ ตรงห้องครัวแล้วก็ห้องนั่งเล่นนะคะ เดี๋ยวปูจะกลับ หันหลังกลับอีกรอบหนึ่งนะคะ เพื่อนๆ เพื่อให้เพื่อนๆเห็นนะคะ ห้องนอนนะคะ ห้องนอนนี้ก็คือเราก็สามารถปิดเปิดได้นะคะ เพื่อนๆ เห็นไหมประตูตรงนี้ มันสามารถปิดเปิดได้นะคะ ปิด อีก ชั้นหนึ่งก็ได้นะคะ แล้วก็อันนี้ก็คือห้องนอน นี่นะคะ เพื่อนๆ ห้องนอนของปู เราก็จัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วทุกอย่างก็ค่อนข้างจะลงตัวแล้วนะคะ เพราะว่าเราซ่อมแซมส่วนที่มันมีปัญหาเรียบร้อยนั้นนะคะ นี่นะคะ ข้อข้อดีในการซื้อ รถ มือสองก็คือเราประหยัดเงิน แต่ข้อเสียนี่ก็คือเราไม่รู้จุดบกพร่องของรถแต่ละคันนะคะ เพื่อนๆ แต่ถ้าเราดูแล้วเครื่องมัน มันดีหรืออะไรอย่างเงี้ย เราซื้อมาแล้วถ้าเกิดมันมีปัญหาเราสามารถซ่อมได้ อย่างเคนเขาสามารถซ่อมได้นะคะ เขาก็เลย ปูก็เลยเลือกซื้อคันนี้นะคะ เพราะว่ามันยังโอเค มันยังใหม่อยู่นะคะ เพื่อนๆ แล้วมันก็ยังกว้างนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่าง perfect สำหรับปูกับเคนนะคะ ค่าจอดนะคะ เพื่อนๆสำหรับต่อคืนที่นี่ที่ปูมาพักค้างแรมนะคะ คืนละหกสิบเหรียญนะคะ เพื่อนๆ เราใช้น้ำใช้ไฟของเขานะคะ แล้วเราก็มาจอดนะคะ ส่วนรถส่วนอะไรเงี้ย แล้วก็เป็นของเรานะคะ ก็ตกประมาณคืนละพันแปดนะคะ เพื่อนๆ ค่อนข้างจะแพงเหมือนกันนะคะ สถานที่ตรงนี้เพราะว่ามันใกล้ทะเลนะคะ เพื่อนๆ และเนี่ยนะคะ ก็คือตอนนี้ปูนั่งอยู่ตรงโซฟานะคะ เพื่อนๆ ตรงนี้ปูก็จะเห็นครัวปู แล้วก็ ปูก็จะมองไปข้างนอกนะคะ เพื่อนๆ ตรงนี้ก็คือจะเป็นประตูนะคะ แต่ก็คือเรามีประตู มุ้งลวดกันนะคะ เพื่อไม่ให้แมงแล้วก็ยุงเข้ามานะคะ เพื่อนๆ ตอนกลางคืนเราก็จะนั่งส่องไปข้างนอกในลักษณะแบบนี้เห็นไหม แล้วก็เห็นไหมคะ มอเตอร์โฮมแต่ละคันใหญ่มากค่ะ เพื่อนๆ ปูก็นั่งนั่งตรงนี้นะคะ ชิลๆนะคะ เพื่อนๆ นี่นะคะเพื่อนๆปูเอา อ่าโซฟาที่นั่ง นะคะมาทำเป็นเตียงเรียบร้อยแล้วนะคะก็จะออกมาเป็นในลักษณะแบบนี้นะคะนี่ค่ะเตียง นอนได้อีก หนึ่งคนสองคนนะคะแต่นอนคนเดียวดีกว่าค่ะเพื่อนๆ จะสบายกว่านะคะกว้างก็คือ นอนได้ไม่อึดอัดนะคะเพื่อนๆเนี่ยค่ะ หนึ่งเตียงนอนตกลงปูนอนข้างนอกนะคะเพื่อนๆเพราะว่าเตียงนี้ มัน สบายกว่าเตียงข้างในห้องนะคะ เตียงข้างในห้องมันนิ่มนะคะปูให้เคนไปนอนส่วนปูก็มานอนเตียงนี้ดีกว่านะคะจนกว่าปูจะได้กลับบ้านแล้วก็ซื้อเตียงใหม่ โอเคค่ะลักษณะก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้นะคะ ในรถบ้านปู ที่เราออกมา แคมปิ้งกันตอนนี้ปูเพิ่งจะกลับ มาจากกินข้าวที่ร้านไทยนะคะไทยรีสอร์ทนะคะใน town ที่ปูมาพักนะคะก็คือมีร้านไทยด้วยกันนะคะ ก็คือปูไปกินข้าวแล้วก็กลับมาแล้วปูก็มาทำการปูเตียงในลักษณะแบบนี้นะคะ เดี๋ยวปูจะนอนเล่นนะคะเพื่อนๆ ก็สบายไปเลยอะค่ะเพื่อนๆแล้วข้างหน้านะคะ front อ่า front car ก็คือตรงกระจกข้างหน้าแล้วก็จะเป็นเราก็จะมองเห็นธรรมชาติข้างนอกนะคะเพื่อนๆก็เป็นในลักษณะแบบนี้นะคะ วันนี้ปูมาพักข้างใน town นะคะ ก็คือไม่ได้อยู่ในป่านะคะเพื่อนๆก็จะสะดวกสบายนะคะเพื่อนๆไม่ต้องกลัวสัตว์ป่าอะไรทั้งนั้นนะคะก็เป็นในลักษณะแบบนี้นะคะนี่ค่ะ ตรงข้างหน้ารถบ้านของปูนะคะก็จะมองไปเห็น town นะคะเพื่อนๆส่วนนั้นก็คือจะเป็นเพื่อนบ้านของเรานะคะ ก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้นะคะมองไปข้างนอกก็จะเห็นเพื่อนบ้าน เต็มไปหมดเลยนะคะ นั่นค่ะ เพื่อนๆคะคลิปนี้ปูกับเคนก็ต้องขอตัวบ๊ายบายไว้ก่อนนะคะเราทั้งคู่จะขอตัวพักผ่อนก่อนนะคะเพราะว่าวันนี้เราเหนื่อยมากันทั้งวันแล้วค่ะ ไม่ได้เหนื่อยออกไปหาปูหาปลาหาอะไรทั้งนั้นนะคะเพื่อนๆเหนื่อยกับการซ่อมมอเตอร์โฮมของเราค่ะ ก็คือเราซ่อมเล็กๆน้อยๆนะคะสิ่งไหนที่ว่ามัน มันแบบว่าใช้การไม่ได้หรือมันมีปัญหานะคะ แล้วก็จัดการแก้ไขเรียบร้อยแล้ว ในวันพรุ่งนี้ก็คือปูกับเคนก็จะพาเพื่อนๆนะคะ ออกไปหาจักจั่นทะเลนะคะ เพื่อนๆ แล้วก็ไปตกปูกันนะคะ เพื่อนๆ แล้วเดี๋ยววันถัดไปปูถึงพาเพื่อนๆไปช้อปปิ้งที่ outlet นะคะ คลิปนี้ปูกับเคนต้องขอตัวบ๊ายบายค่ะเพื่อนๆ สวัสดีขอบคุณมากๆค่ะเพื่อนๆ ขอบคุณค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ